ถ้ามีทองคำก็จะไม่มีวันจนนั้น สะท้อนถึงคุณสมบัติที่โดดเด่นของทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่มั่นคง และมีค่ามายาวนานหลายพันปี แต่ในความเป็นจริง การถือครองทองคำก็มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดที่ควรทำความเข้าใจ เหตุผลที่ทองคำถูกมองเป็นหลักประกันความมั่งคั่ง ทำไมถึงรู้สึกว่าไม่มีวันจน 1. สินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven Asset ทองคำถูกยอมรับทั่วโลกว่าเป็นแหล่งพักเงินที่มั่นคงในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจผันผวน วิกฤตการณ์ หรือความไม่แน่นอนทางการเมือง เพราะราคามักจะสวนทางกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ เช่น หุ้น 2. ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ ในระยะยาวทองคำมักปรับตัวสูงขึ้น เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อสูง ทำให้มูลค่าของทรัพย์สินไม่ลดลงตามอำนาจซื้อของเงินกระดาษ 3. รักษามูลค่าได้ยาวนาน ทองคำเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด และไม่สามารถเสื่อมค่า หรือถูกทำลายได้ง่าย มีความต้องการจากภาคอุตสาหกรรม เครื่องประดับ และธนาคารกลางทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีมูลค่าในตัวเองตลอดเวลา 4. สภาพคล่องสูงและเป็นสากล ทองคำสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายทั่วโลก โดยเฉพาะทองคำแท่งที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ข้อจำกัดและสิ่งที่ต้องระวัง ทำไมถึงยังมีความเสี่ยงที่จะจนได้ 1. ราคาทองคำมีความผันผวน แม้ในระยะยาวทองคำจะมีแนวโน้มขึ้น แต่ในระยะสั้น ราคาทองคำก็สามารถขึ้นลงได้อย่างรุนแรงและรวดเร็วได้ ซึ่งนักลงทุนอาจขาดทุนได้ หากซื้อในราคาสูง แล้วต้องขายในช่วงที่ราคาตก 2. ไม่มีกระแสเงินสด no cash flow การถือทองคำไม่เหมือนการฝากธนาคาร หรือการถือหุ้น กองทุนที่มีการจ่ายดอกเบี้ย หรือเงินปันผลผลตอบแทนจากการถือทองคำจะมาจากส่วนต่างของราคาซื้อ ราคาขายเท่านั้น 3. ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา การถือครองทองคำจริง ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณอาจมีค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา เช่น ตู้เซฟ หรือค่าธรรมเนียมการฝากกับธนาคาร ร้านทอง และมีความเสี่ยงถูกโจรกรรม 4. ความเสี่ยงจากค่าเงิน ราคาทองคำในไทยจะผันผวนตามราคาทองคำในตลาดโลก เป็นดอลลาร์สหรัฐอเมริกา และอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท ซึ่งหากเงินบาทแข็งค่ามาก ก็จะกดดันให้ราคาทองคำในประเทศลดลง แม้ราคาทองคำโลกจะทรงตัวหรือขึ้นเล็กน้อย สรุปคือ การมีทองคำเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม เพราะช่วยกระจายความเสี่ยง และเป็นหลักประกันความมั่งคั่งในระยะยาว แต่ทองคำเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ เกราะป้องกันความจนที่สมบูรณ์แบบคุณภาพชีวิต และความมั่นคงทางการเงิน ยังต้องอาศัยการบริหารจัดการเงินที่ดี การลงทุนที่หลากหลาย และการมีรายได้ที่สม่ำเสมอด้วย